ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับผมบ่าวเล็กโดฮานะครับอยู่กับช่องสูตรหลวงปู่ดูไบ Channel เหมือนเดิมนะครับช่องแห่งการแบ่งปันตัวเลขนะครับเพื่อจะนำสู่ตัวเลขต่างๆจากแนวความคิดส่วนตัวนะครับซึ่งบวกลบคูณหารกันแล้วนับหน้านับหลังกันแล้วนะครับออกมาเป็นตัวเลขนะครับให้ท่านผู้ชมนั้นได้ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับย้ำนะครับตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ก่อนจะไปเข้าเรื่องเหมือนเดิมนะครับคำเตือนนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการนำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับทางผู้จัดทำนะครับไม่สนับสนุนนะครับให้นำไปดัดแปลงหรือเล่นการพนันอย่างอื่นที่ผิดกฎหมายนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูในสูตรนี้ครับเป็นสูตรการหาตัวเลข2ตัวนะครับโดยการเดาทิศทางของตัวเลขนะครับเราเริ่มต้นจากการใช้365คูณ5นะครับเปรียบเทียบกับงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2566นะครับท่านผู้ชมนะครับเราก็จะนับคูณถอยหลังไปเรื่อยนะครับ ดังในรูปภาพเลยนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาดูการเปรียบเทียบในงวดแรกนะครับของงวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2566นะครับเราจะใช้365คูณ5นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 1,825 นะครับท่านผู้ชมครับในการจับคู่ตัวเลขนั้นเราจะใช้เฉพาะเลข1ด้านหน้านะครับมาจับคู่นะครับเราจะได้เลข18 12 15นะครับแล้วก็ผลการออกสลากกินแบ่งของงวดนี้นะครับผมจะตัดเอาเฉพาะเลขหน้า2ตัวของรางวัลที่1มานะครับแล้วก็เลขท้าย2ตัวล่างนะครับนั่นก็คือเลข51แล้วก็เลข63นะครับเราได้เลข15นะครับซึ่งมาตรงกับเลข51ของเลขท้าย2ตัวรางวัลที่1ในงวดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ มาดูในงวดต่อไปนะครับท่านผู้ชมนะครับเราจะใช้365คูณ4นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 1,460 นะครับการจับคู่ตัวเลขก็เหมือนเดิมครับใช้เฉพาะเลข1นะครับมาจับคู่นับเรียงถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับเราจะได้เลข14 16 10นะครับมาดูผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2566นะครับ เลข2ตัวหน้าของรางวัลที่1ก็คือเลข90นะครับแล้วก็เลข2ตัวท้ายล่างก็คือเลข14นะครับ เราจะได้เลข14นะครับซึ่งมาตรงกับตัวเลขที่เราจะชุดเอาไว้นะครับท่านผู้ชม แล้วก็มาดูในงวดถัดไปนะครับเราจะใช้365คูณ3นะครับคำตอบที่ได้ก็คือ 1,095 นะครับการจับคู่ตัวเลขก็เหมือนเดิมนะครับเราจะได้เลข10 19 15นะครับ มาดูผลการออกสลากกินแบ่งในงวดประจำวันที่1ธันวาคม2566นะครับตัวเลข2ตัวรางวัลที่1ก็คือเลข97นะครับแล้วก็เลข2ตัวท้ายล่างก็คือเลข91นะครับ เราได้เลข19นะครับซึ่งมาตรงกับเลข91ของเลข2ตัวท้ายล่างในงวดนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะครับมาหาตัวเลขในงวดปัจจุบันกันนะครับเพื่อจะนำตัวเลขไปเสี่ยงทายเหมือนเดิมนะครับเราจะได้เลข365คูณ2นะครับจะเท่ากับ 130 นะครับ จับคู่ตัวเลข 2 ตัวนะครับ เลขที่แนะนำในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมก็คือเลข 73 แล้วก็ 70 นะครับเอาละครับท่านผู้ชมนะครับฝากชุดตัวเลข 2 ตัวนี้ไว้พิจารณาอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่เสียสละเวลาเข้ามาดูนะครับและผู้ที่กดติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเหมือนเดิมนะครับเพื่อที่จะได้รับแนวทางใหม่ๆนะครับไปต่อยอดนะครับท่านผู้ชม บุญนำพาเทวดารักษานะครับขอให้ท่านผู้ชมนั้นจงประสบโชคลาภครั้งใหญ่นะครับเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ